อัจฉริยะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่มันเป็นผลมาจากการตั้งหลักเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เราแข็งแรง เดิน และก็วิ่งได้เร็วขึ้นเช่นกัน ความร่ำรวยก็ไม่ได้เกิดแต่กับอัจฉริยะเช่นกัน แต่คนที่คิดได้ ตั้งหลักได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เกิดนั้น ย่อมเป็นไปได้ที่เขาจะประสบความสำเร็จ และพ่อแม่มีส่วนอย่างมากกับการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จของลูกและของผู้คนในครอบครัว ผู้ใหญ่หลายๆคน อย่างเราๆก็มีหลายครั้งที่นั่งตำหนิตัวเองว่าทำไมเราถึงเกิดมาจน เพราะเกิดมาเศร้า เกิดมามีชีวิตไม่ดี เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย และก็เฝ้าบ่นเฝ้าโทษตัวเอง เสียดายนักหนาว่าเกิดมาเป็นตัวเป็นตนได้ตั้ง 20-30 ปี แต่ทำไมยังไม่มีเงินเก็บเป็นก้อนๆ แต่คุณรู้ไหมคะ การออมเงินวันละ10 บาท 20 บาท มันไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น การที่คุณรู้จักหารายได้เพิ่มเติมต่างหากล่ะ ที่จะทำให้คุณรวย และยิ่งคุณเก็บออมด้วย หารายได้เพิ่มด้วย มันยิ่งจะทำให้คุณมีอนาคตที่ร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นได้ไวขึ้น เรื่องรวยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ แต่เรื่องของความจนต่างหากที่ใครๆก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ เมื่อคุณเป็นคุณแม่ คุณพ่อ หรือคุณเองมีครอบครัว คุณอย่าลืมที่จะถ่ายทอดกลยุทธ์สร้างความรวยให้กับลูกหลานของคุณ ส่งต่อในทฤษฎีดีๆในการปฏิบัติในการปลูกฝังความคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของการอบรมเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงิน การอบรมสั่งสอนให้ลูกคุณเป็นคนมีความเพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกริยา คำพูด หรือการกระทำ ซึ่งเกิดจากจิตสำนึกที่ดี ย่อมส่งผลให้ลูกของคุณมีความคิดในการดำเนินชีวิตที่ดี มีการจัดการเรื่องราวรอบตัวของตนเองได้อย่างดี ซึ่งหมายรวมถึงทัศนคติในการใช้ชีวิต และในทัศนคติเรื่องบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองด้วย ดังนั้น คุณต้องให้ความสำคัญในการปูทาง เสริมสร้างแนวคิดให้เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี คิดบวกอยู่เสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นผลอย่างมากกับการกระทำ ความคิดจะเป็นบ่อกเกิดของการกระทำต่างๆ และคุณก็ต้องเริ่มปูทางลูกน้อยของคุณให้เป็นคนมีวินัยในการสร้างนิสัยต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รักในการเรียนรู้อยู่เสมอ สอนลูกให้ฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งในตำราและข่าวสารรอบตัว จะทำให้เขาพัฒนาได้ไวกว่าคนอื่นและชาญฉลาดมากกว่า ฝึกให้เขามีเหตุมีผล การอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนมีเหตุผลจะทำให้เขาตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และก็มีสติในการใช้ชีวิต รู้จักการให้ การเรียนรู้ที่จะเป็นฝ่ายให้ ยอมส่งผลให้ลูกของคุณอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการแบ่งปัน มีจิตใจไมตรีที่ดี ฝึกให้เขามองโลกในแง่บวก อย่างไรก็ตามในการดำเนินชีวิต การตัดสินใจของคนเราเกิดความผิดพลาดได้ แต่ถ้าคุณฝึกเขาให้เป็นคนคิดบวกอยู่เสมอ เขาจะมองสถานการณ์นั้นๆในแง่ดี และเขาจะแก้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตที่คับขันของเขาได้ และผ่านเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างสวยงาม ฝึกให้เขากตัญญูรู้คุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณ เขาจะอยากทำแต่ในสิ่งที่ดี เพราะการที่เขาทำในสิ่งไม่ดีมันจะทำให้คุณเสียใจ ดังนั้นเมื่อเขาเติบโตขึ้น หน้าที่การงานก็ต้องอาศัยความเคารพความเข้าใจการมีสัมมาคารวะ ยิ่งคุณฝึกในเรื่องนี้ มันจะทำให้เขานอกจากจะกตัญญูต่อพ่อแม่แล้ว เขาจะกตัญญูต่อตัวเอง กตัญญูต่อหน้าที่การงาน และจะไม่ทำในเรื่องที่ไม่ดีเลย เขาจะทำในสิ่งที่ตัวเขาเองมีความภาคภูมิใจ ฝึกให้เขาคิดในหลายๆด้าน การมองต่างมุมเป็นทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ แนวคิดที่แปลกใหม่ที่พ่อแม่ปลูกฝังให้ลูก จะช่วยให้สมองของเขาได้รับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การฝึกให้เขามีความตั้งใจในการทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อการดำเนินชีวิต ฝึกให้เขามีระเบียบวินัย การสร้างวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องสั่งสม เพราะว่าวินัยเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันสามารถสำเร็จได้ถ้าคนคนนั้นมีวินัยมากพอ ฝึกที่จะให้เขารู้จักแบ่งปันและไม่เอาเปรียบผู้อื่น ในสภาพสังคมปัจจุบัน การแข่งขันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้คนเริ่มถอยห่างจากการรู้จักให้ เมื่อเริ่มสู่ระบบธุรกิจต่างๆ บางคนจะขาดในเรื่องของการมีน้ำใจ ดังนั้นสิ่งนี้คุณควรที่จะฝึกลูกของคุณ ฝึกให้เขาเรียนรู้ในการให้อภัย ความสำเร็จมันจะอยู่ควบคู่กับความล้มเหลวเสมอ ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาด ย่อมเป็นเรื่องที่จำเป็น โดยเฉพาะพร้อมที่จะให้อภัยตนเองเมื่อตัดสินใจผิดพลาด สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาได้เรียนรู้ และก็เขาก็จะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ฝึกให้เขามองเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่ง สิ่งแรกที่จะสามารถทำให้เราห่างไกลจากความยากจน ก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยได้ คือต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เริ่มต้นจากการที่เห็นว่าข้าวของที่มีอยู่มีประโยชน์ ใช้มันให้คุ้มค่า ไม่ใช้แบบสิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่าย สิ่งนั้นจะเป็นการปลูกฝังในสิ่งที่ดีเบื้องต้น ฝึกให้เขาดูแลสุขภาพของตนเอง สิ่งแรกที่เด็กๆที่จะต้องเรียนรู้ แม้แต่ตัวคุณเอง นั่นก็คือการดูแลใส่ใจสุขภาพ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีทรัพย์สินเงินทองหรือหารายได้เพิ่มมากขึ้น แต่สุขภาพของคุณย่ำแย่ คุณจะไม่สามารถทำอะไรในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้เลย เพราะฉะนั้นจงสอนให้เขาเห็นความสำคัญและก็ใส่ใจกับสุขภาพของตนเองให้ดีค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องปลูกฝังพื้นฐานการเรียนรู้เหล่านี้ เพื่อที่จะส่งเสริมอุปนิสัยใหม่ๆ ให้สภาพจิตใจของคนรุ่นใหม่ คุณอาจจะมีโอกาสได้บอกได้แบ่งปัน คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่ลูกของคุณ อาจจะเป็นหลานของคุณ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก ช่วยกันแบ่งปันในแนวคิดที่ดี เพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง Take Action สวัสดีค่ะ